ขณะที่กลุ่มหมวกฟางกำลังเดินทางไปที่เกาะถัดไปนะครับจะเป็นเกาะของเบก้าพังนะ ขณะเดินทางอยู่ตรงนั้นครับก็เจอกับฉลามไซบอร์กครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยก็โจมตีใส่เรือของกลุ่มหมวกฟางนะครับโดยการยิงจรวดใส่ครับผม หลังจากที่โดนโจมตีนะครับปรากฏว่า เรือซันนี่คว่ำครับโอ้โหกลุ่มหมวกฟางทั้งหมดเลยนะครับจมน้ำครับผมกลุ่มที่จมน้ำเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆครับก็คือกลุ่มของลูฟี่จินเบ บอนนี่แล้วก็ชอปเปอร์นะครับแล้วก็ที่เหลือจะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะแล้วก็ฉลามไซบอร์กเนี่ยก็เล็งมาที่จินเบนะครับโดยการโจมตีด้วยจรวดอีกครั้งหนึ่งทำให้จินเบเนี่ยต้องพาพวกลูฟี่ว่ายน้ำหนีไปก่อนครับไปอีกทิศหนึ่งนะครับผม คราวนี้เหลือกลุ่มพวกโซโลซันจิที่จมน้ำอยู่ใช่ไหมพวกนี้ก็พยายามที่จะช่วยเพื่อนนะครับผม แต่ว่าไอ้ฉลามนะครับแทนที่จะโจมตีคนใช่ไหมไม่ครับมันจะกินเรือครับผมมันจะกินซันนี่ครับผมแล้วก็มุ่งไปหาเพื่อที่กินซันนี่ครับผมแต่ระหว่างนั้นครับที่จะโดนกินนะกลับปรากฏว่ามีหุ่นยนต์ยักษ์นะครับผมมาจัดการเจ้าฉลามไซบอร์กตัวนี้นะครับโหระเบิดเลยครับเรียกได้ว่าแบบต่อยทีเดียวแบบโอ้โห ฉลามไซบอร์กพังไปเลยครับ นี่ฮะและหลังจากนั้นครับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็ไปช่วยกลุ่มลูฟี่ครับโดยการที่เขายกเรือซันนี่ขึ้นมาให้ลอยน้ำปกตินะครับทำให้พวกโซโลแฟรงกี้เนี่ยสามารถขึ้นเรือได้ปลอดภัยนะหลังจากนั้นครับไอหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็มีผู้หญิงออกมาฮะโดยหน้าตาเขาจะมีการใส่หมวกใส่แว่นนะครับนี่เหมือนประมาณนี้ครับซึ่งเขาอ้างตัวเองว่าเขาเป็นด็อกเตอร์เบก้าพังครับตัดฉากมาอีกด้านหนึ่งครับจินเบเนี่ยก็พาลูฟี่ขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ปลอดภัยทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบนนี่ชอปเปอร์นะ แล้วก็ที่สำคัญครับเราเจอว่าเกาะนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับฐานทัพเรือด้วยเราจะได้เห็นจ่าชิงกินะครับกำลังเลี้ยงเด็กอยู่ครับผมเด็กพวกนี้เนี่ยมาจากพังฮัตศาสตร์ครับผมเด็กที่แบบตัวยักษ์อะที่ซีซ่ามันทดลองอะเออเนี่ยแหละชิงกิกำลังเลี้ยงดูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วอีกด้านหนึ่งนะก็จะมีหน่วยซอสอยู่นะครับ เราจะได้เห็นหน่วยซอสนะแล้วก็เราเจอว่าคู่หูของ โคบี้นะครับกำลังมาขอร้องนะครับเพื่อที่จะไปยืมซาลาฟิล์มจากด็อกเตอร์เบก้าพังนะครับไปช่วยโคบี้ที่โดนหนวดดำจับไปนั่นเองครับโอ้โหนะครับเราก็จะได้เห็นแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยครับ เอาละครับสำหรับตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบหรือกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ